เยี่ยสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ทัสซี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเข้าเอ่อนี้ก่อน
พี่
เฮ้ยไรเหรอ
ช่วยเราครับ
พี่นายขออีกนิดนึงได้ไหม
มา
ขอดู โอ บี เอส อีกนิดนึงได้ไหม
โอ บี เอส
แป๊บนึงนะโหพี่ดู bitrate ข้างล่างเนี่ยหกพันอ่ะหลอดแดงอ่ะไม่ไหวต้องปรับเหลือสี่พัน
อันนี้เหรอ ใช่ไหม
พี่พี่เปิดโหมดสตูดิโอหน่อยฟังใช่นั่นแหละเน็ตพี่ไม่ไหวพี่เปิดโหมดสตูดิโอหน่อย
โมสตูดิ
โอเคกดตั้งค่าไปก่อนก็ได้เอาปรับ bitrate ก่อนโหไม่ไหวว่ะอ่ะเปิดโหมดสตูดิโออันนี้คือฝั่งฝั่งขวาคือผู้ชมเห็นฝั่งซ้ายคือพี่สามารถปรับอะไรก็ได้
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ่ะพี่ลองปรับฝั่งปรับอะไรสักอย่างปรับอะไรสักอย่างฝั่งซ้ายดูอย่างเช่นปรับตัวละครขยับก่อนอ่ะสมมติขยับอ่าฝั่งขวามันก็จะมันก็ยังไม่ขยับเพราะว่าอันนี้มันมันเป็นแบบว่ากันกันนั่นแหละกัน leak ก็ถ้าอยากให้มันเปลี่ยนก็กดการเปลี่ยนฉากกันละมันจะเปลี่ยนเองตรงกลางเลยการเปลี่ยนฉาก
โอ้นี่
ไม่ใช่ข้างบนอ่ะการเปลี่ยนฉากอ่ะอ่าไม่ใช่พี่อ๋อไอ้อันนั้นมันคือเลือกวิธีการเปลี่ยนอ่า
อ๋อสมมติก็คือแบบพี่อยากให้พวกพวกพี่ก็ต้องว้าวอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า อ่าพี่ลองกดรูปบวกใหม่โอเคก็อย่าเอาแบบเฟดเอาแบบอะไรก็ตามใจ
จริงใช่โอเค สวัสดีคนดูสามล้านคนครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ NAISU จักรจี้หัวใจนะครับ กับ live stream ของคนดังระดับหนึ่งของวงการทีมสกายของประเทศไทยหยอก
แต่พี่ใน bitrate พี่มันค่อนข้างแย่นึงอ่ะ
bitrate พี่ไม่ใช่ค่อนข้างแย่หรอกน้อง bitrate พี่นี่แบบว่าแย่เลยแหละ
อ่ะปิด stream ในดิสก่อน
stream ขึ้นยัง stream ขึ้นยัง
พี่ลองกดไปดูใน Google สิว่าขึ้นยัง
พี่ว่าไม่น่าจะมีคนดูนะ
ไม่กดกดในคอมอ่ะ
กดในคอมซอมลอมปอมยอมยอมชิป
ก็ลองเทสระบบก่อนก็ได้
กดเข้าโคมอ่ะโคมโคมอ่ะโคมที่พี่เปิดไอแท็บอันนั้นไว้อยู่แท็บโคมอ่ะ
เปิดใช่ไหมเปิดเข้าโคม แล้วก็มาตรงนี้
อ่ะกลับไปที่ไลฟ์สดตรงนั้นหน่อยอ๋อ
เว้ยเม็ดนี่แบบหมุนติ้วติ้วติ้ว
เออพี่ก็เข้าไปที่ไลฟ์สดอะเหมือนเดิมอะไอ้ <laughs> อ่ะพี่กดสร้างก่อน
กีฬาสีเป็ดกาฟกา
กดสร้างกดสร้าง สร้าง
กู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 ยังใช้กูยังใช้กูกูกูยังใช้กูยังใช้บอทตัวนี้
อ่ะพี่กลับไปก่อนจะได้เปลี่ยนปกด้วย
ไม่น่าไหวอะน้อง
อ่ะพี่กลับไปก่อนหมุนเต้วเลยวะเฮ้ยมาแล้วโอ้ยได้ยินเสียงตัวเองเลย
เปลี่ยนปกเปลี่ยนปก
เออแถบนั้นแหละอืมเมื่อกี้จะทำอะไรนะ
การเชื่อมต่อยอดเยี่ยมน้อง
เอ้าได้แล้วนี่เฮ้ย
แก้ไขเราต้องแก้ไขออกีฬาสีเป็ดกับกาบไม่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 ฟรีทอล์กมันเปลี่ยนปกได้ไหมเนี่ยมันเปลี่ยนปกอ๋อเนี่ยปก
ได้ได้
คำถามคือเรามีเรามีปกเหลือไหมเออเอานี้แทนก็ได้ปกปกโคตรน่าดึงดูดสุด
งั้นเดี๋ยวผมว่าผมจะไปเอานะถ้าได้แล้ว
ๆอาบน้ำใช่ไหม
วิธีปิด stream ก็นั่นแหละบนซ้ายไอ้ขวาบนอ่ะวิธีปิด stream
ขวาบนใช่ไหม
ใช่ตรงหน้าจัดการเปลี่ยนปกเมื่อกี้
แล้วพี่จะกลับไปหน้าแรกทำยังไงเนี่ย
แล้วก็มาปิดแล้วก็เปลี่ยนฝั่งซ้ายมันจะมีสองอันอ่ะเลือก scene อ่ะมันเปลี่ยน scene ได้อ่ะแบบแบบเดียวกันเลยให้ผมสาธิตวิธีใช้ก่อนไหมโอ้มาจะได้จบจบรอบเดียวอ่ะพี่ไนท์ดู stream นะเดี๋ยวผมสาธิตวิธีใช้นะ
โอ้สรุปว่า
เห็นไหมขึ้นไหม
สรุปก็คือพี่ยังเอ่อออนหัดมาก
ออนครับว่ะ อ่ะเดี๋ยวผมทำอะไรก่อน อืมโอเค อันนี้มันมีสองซีนใช่ไหม
อืม
ซีนแรกก็คือฝั่งเนี้ย ก็คือเรามีหลอดโดมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอีกซีนหนึ่งสมมติว่าผมจะ ผมขอเพิ่มรูปภาพก่อนเอาเนี่ย
อ่าเข้าใจแล้ว
นี่ สมมติว่า อันนี้คือหน้าที่พี่เป็นแบบไอตอนพักพักใช่ไหมสมมตินี่คือหน้าพักฝั่งนี้คือคนดูเห็นเนาะแล้วก็จะเปลี่ยนซีนก็คือกดกดซีนสองแล้วก็กดทานทานเสด็จก็แวบมาอย่างเงี้ยอันนั้นก็จะเปลี่ยนวิธีการเฟดได้ อันนี้ก็ปรับปรับลองปรับดูได้ เนี่ยแค่คลิกซีนแล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ bitrate มันปรับ มันอืมมันก็ประมาณเจ็ดพันแปดพันอ่ะ ผมไม่มีการ์ดจอไงมันเลยแบบไม่ลื่นเท่าไหร่ ประมาณนี้เออไอเดี๋ยวผมจะให้ปลั๊กไอสอนวิธีแบบวิธีใช้ plugin อาเสียงรบกวนด้วยในนี้มันมีอยู่ ใช่ไงวะใช้ไม่เป็นละจุบโอเค เป็นไง ได้ไหมพี่นายฮัลโหล
โอเคแล้ว bitrate bitrate แต่พี่กลับมาเขียวนะ
เอ้ยเริ่ม เริ่มใช่โอเคงั้นก็ใช้อันนั้นเลย
โอเคงั้นเราก็ไป stream ดีกว่า stream กันต่องับ
งั้นผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
โอเค
ไว้เจอกันนะทุกคน
Discord ยู
เออ stream แล้วเหรอ
ที ใช่
เราจะจะพูดยังไงนะเนี่ยถ้า stream
โอ้โห มีคนมาบีบงานตอนป่านนี้ช่างเป็นอะไรที่แสนสุข
อืม
พี่โฟมัน มัน ไปฟาร์มเทียนเถอะ มีคน
เอ้าพูดให้จบค่ะมันขัดใจ
เฮีย มีคนไปฟาร์มเทียน
อะไรนะ
แล้วมันต้องแบบ เวียนเทียนแล้วมันก็เพิ่นเทียนบลาบลาบลา
ฮะ
Rising to the core
อะไร อะไร งง
พี่โฟมีโปรไฟล์ยัง
โปรไฟล์อะไร
โปรไฟล์โปรไฟล์มียัง
โปรไฟล์อะไร งงโปรไฟล์อะไรเอ่ย
พี่เทียนมีโปรไฟล์ปุ๊บ pop-up ไหม ไม่มีใช่ไหม
อะไรนะ
มีโปรไฟล์ยัง
ไม่ โปรไฟล์อะไร
โปรไฟล์โปรไฟล์
ของอะไรล่ะ
โปรไฟล์ของเอ่อ
เอ้า
อะไรก็ได้
อะไรนะ
โปรไฟล์แบบว่าจะมาทำแบบเวลาพี่พี่โฟพูดใช่ไหมพี่มันจะมีตัวละครเด้งๆดึง
ไม่มี
ๆไม่มี ไม่เป็นไร
ตอนแรก ประมาณไหนผิดเล่าไว้แล้วแหละ
เมื่อกี้ ล่างมาแล้วใช่ไหม
แต่หล่อนะ ใช่หล่อนะ
เชฟทำไมต้องหล่อด้วยไม่เข้าใจเลย ไอ้ฟาร์มเทียนพี่
หมายถึงว่าร่างไม่ใช่ร่างของตัวเองร่างของคนไหน <chuckles>
ใน YouTube อะพี่มันจะ
ความเหรอ
อักใช่อัลกอริทึมใน YouTube กับใน TikTok คนละอย่างเลยนะ
เออ แอบงงแต่ก็เข้าใจได้ไป
เอาเลือกโคตรค้าง รู้สึกว่า live stream ในเอ่อ
คือ
ไลฟ์
ไม่ลอง
ไลฟ์
test แบบ นั่นเหรอพี่ทุก เราลองไลฟ์ก่อนไหมแล้วค่อยมาไลฟ์ทีหลัง
ก็เนี่ยลอง
ไหนลองไลฟ์ก่อนดิ
ลองไลฟ์ขำๆนะนี้ไม่รู้
ลองลองลองนิดนิดนึงนิดนึง ลองลอง
สวัสดีครับ เสียงพี่ดังไหม ดังมาก
เสียง
เสียงพี่ดังไหม ง่วง ขอโทษได้ไหม ไปฟอร์มเชียร์ดีกว่าทุกคนเฮ้ย ดังอยู่นะ พี่ว่าดังอยู่ สวัสดีครับวันนี้เข้ามาใหม่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เทียคัง เอ็ม จี เอ นะครับ ก็วันนี้พี่อยู่ใน live stream นะครับ live stream กับพี่ไนท์นะครับ วันนี้เรากลับมานะครับในรอบ ยี่สิบ ปี เรา กลับมาในรอบ ยี่สิบ ปี รู้เลยว่าใครเข้ามาโฟพี่โฟใช่ไหม พี่โฟดูไลฟ์ใช่ไหมพี่โฟดูไลฟ์ใช่ปะ
อะไร ไม่ไม่รู้
ถ้าพี่โฟดูไลฟ์แสดงว่าเป็นพี่โฟ กดจับ
เฮ้อ
จับมือ จับมือ
ง่วงนอนเขาอยากขอ งีบสัก ขอของีบได้ปะชั่วโมงเดียวเถอะขอร้อง
ดีครับ เอ่อ ได้ได้ได้รีบก่อนรีบก่อนรีบเลย รีบเลยรีบเลย
อะไรนะ
รีบเลยรีบเลย
จะให้นอนในเนี่ย
นอนเลยนอนเลย เดี๋ยวรอค่อย stream ใหม่
เอา
อีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันนะ ทุกคน
รอใคร
ฮะ
รอใคร
ก็พี่โฟจะนอนไม่ใช่นะพี่โฟ
รอใคร งงเริ่มงงแล้ว
อะไร
แต่ชั่วโมงเดียว
อะไร จะนอนไหมจะนอนไหม
เอ้า
นอนไหม
ก็จะบอกขอขอ นอน
ถ้านอนก็นอนเลย
ขอนอน
นอนนอน โอเคทุกคนครับถ้าเกิดว่าวันนี้
โอทูจะ
stream ไม่ได้ stream เออโทษคนนี้นะ โทษคนนี้ยอกยอก
<chuckles>